สวัสดีครับเด็กๆทุกคน พบกับครูหนึ่งวิชาดนตรีสากลในรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ เนื้อหาวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็มีโน้ตเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะครับ มีชื่อว่าเพลง Lightly Low จะเป็นยังไงนั้นลองมาฟังกันดูนะครับ ต่อไปเรามาฝึกร้องทีละประโยคนะครับผม ซอนมีมีร้องครับ ฟาเรเรร้องครับ โดเรมีฟาซอนซอนซอนร้องครับ ซอนมีมีร้องครับ ฟาเรเรร้องครับ โดมีซอนซอนโด ร้องครับ ต่อไปเรามาร้องทั้งเพลงเลยนะครับ ซอนมีมีฟาเรเร โดเรมีฟาซอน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 มีมีฟาเรเร โดมีซอนซอนโด ซอนมีมีฟาเรเร โดเรมีฟาซอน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 มีมีฟาเรเร โดมีซอนซอนโด เก่งมากครับ แล้ววันนี้คุณครูก็มีเพลงมาฝากกับเด็กๆด้วยนะครับ เพลงนี้นะครับเกี่ยวกับสัตว์ชนิดหนึ่งอ่าเด็กๆ เจ้าสัตว์ตัวนี้ ขี่ก็ได้ วิ่งก็เร็ว เด็กๆลองทายดูสิครับว่าคือตัวอะไรคำตอบก็คือม้านั่นเองนะครับท่าทางและคำร้องจะเป็นแบบไหน เด็กๆไปติดตามชมกันเลยครับ เรามาฝึกท่าทางและคำร้องเพลงม้าคู่ใจกันนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้าง เด็กๆฟังนะครับ ก๊อบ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  พวกเราขี่ม้า ก๊อบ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  วิ่งไปไกลแสนไกล ก๊อบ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  เราดีใจ มีม้าคู่ใจไปกับเราทุกแห่ง คราวนี้เราลองมาทำพร้อมเพลงเลยนะครับ เตรียมท่า มือขึ้นมาเลย กับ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  พวกเราขี่ม้า กับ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  วิ่งไปไกลแสนไกล กับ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  เราดีใจ มีม้าคู่ใจไปกับเราทุกแห่ง กับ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  พวกเราขี่ม้า กับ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  วิ่งไปไกลแสนไกล กับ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  เราดีใจ มีม้าคู่ใจไปกับเราทุกแห่ง เก่งมากครับเด็กๆ ต่อไปนะครับเรามาทบทวนเรื่องจังหวะกันนะครับจะมีจังหวะอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
ครูหนึ่งจะพาเด็กๆไปทบทวนจังหวะกันนะครับ มีอะไรบ้างไปชมกันครับ ทบทวนจังหวะพื้นฐานกันก่อนเลยนะครับอ่านว่า ทา ใส่จังหวะเพิ่มเข้าไปอ่านว่าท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 า เพิ่มตัวหยุดเข้าไปด้วยครับอ่านว่าทาทาทา จังหวะต่อไปอ่านว่าทาทา สลับตำแหน่งกันบ้างนะครับอ่านว่าทา ทา มาถึงจังหวะนี้จำกันได้ใช่ไหมครับจังหวะเร็วอ่านว่าทิทิ นำจังหวะทาใส่เข้าไปด้วยครับอ่านว่าทิทิทาทิทิทา นำจังหวะหยุดใส่เข้าไปด้วยนะครับอ่านว่าทิทิชทิทิช ทบทวนการเขียนแยกจังหวะทิทิ เมื่อเขียนจังหวะทิทิแยกออกจากกันจะแสดงให้เห็นดังภาพนี้ เมื่อเขียนแยกออกมาตัวเดียวอ่านว่าทิ จังหวะที่จะนำมาใส่คำร้องเพลงม้าคู่ใจจะประกอบไปด้วยจังหวะ ทาทิทิทา กับจังหวะ ทิทาทาทา ใส่คำร้องให้ตรงจังหวะอ่านว่า กับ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  พวกเราขี่ม้า
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาการเรียนการสอนในวันนี้เด็กๆอย่าลืมชวนทุกคนในครอบครัวมาร่วมร้องและร่วมเต้นเพลงม้าคู่ใจด้วยนะครับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย